เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับว่าเวลาเราเจอรถที่ขายพร้อมกันหลายๆคันนะครับ บางคันเนี่ยเราก็อยากได้มากเลย แต่บางคันเนี่ยเราก็ไม่อยากได้เลยนะครับ เอาเนี้ยเนี่ยผมเจอ Hot Wheels แพ็คเก้านะครับ ก็คือในแพ็คนะครับมีรถเก้าคันนะครับ ในเก้าคันนี้บางคันผมก็อยากได้ บางคันผมก็ไม่อยากได้นะครับ วันนี้ก็เลยเรามาลองตัดเกรดกันดูนะครับ รีวิวรถแบบแจกเกรดนะครับ ว่าคันไหนที่ผมชอบในแพ็คเก้านี้ คันไหนที่ผมไม่ชอบนะครับ ทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคนอื่นนะครับ แล้วก็รถที่ได้คะแนนน้อยๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นรถที่ไม่ดีนะครับ ก็เป็นรถที่มีความสวยแบบตัวเอง แต่ว่าเป็นคันที่ผมไม่ชอบแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ แกะแล้วครับ ลองมาดูกันนะครับ ว่าในแพ็คเก้าเนี้ยนะครับ มีรถอะไรบ้าง แล้วก็คันไหนที่ผมชอบ คันไหนที่ผมไม่ชอบนะครับ เริ่มจากคันแรกนะครับ Dodge Challenger นะครับ อันนี้เป็นรถ Exclusive เฉพาะแพ็คเก้านี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ดูสีสิครับ ดูรถสิครับ สีดำตัดกับสีทองของรถนะครับ แล้วก็แม็กเนี่ยขอบทองนะครับ แน่นอนครับ คันนี้เกรด A ครับ ทั้งความสวยแล้วก็สีของรถนะครับ มันเข้ากันไปหมดนะครับ คันนี้เนี่ยมีคนเอาไปขายเดี่ยวๆใน eBay นะครับ ขาย สิบ เหรียญนะครับ ก็คือราคาเท่ากับแพ็คนี้ทั้งแพ็คเลยนะครับ คันต่อไปนะครับ Cyber Speeder นะครับ คันนี้เนี่ยสวยนะครับ และล้อเรืองแสงได้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบรถกิมมิคประมาณนี้นะครับ ว่าในรถเนี่ยมีความไม่ธรรมดาอยู่เช่นล้อเรืองแสงได้นะครับ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ให้คะแนนเยอะ ผมให้แค่ C บวกนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเราเห็นทั่วไปนะครับ แล้วก็สีของรถแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยต่างจากรถในแพ็คเดี่ยวเท่าไหร่นะครับ รถแพ็คเดี่ยวก็สีคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับ คันที่สามนะครับ Shark Cruiser นะครับ รถรูปฉลามนะครับ ต้องยอมรับจริงๆว่าใจอ่อนกับพวกรถชุด Street Beast แบบนี้มากเลยนะครับ ที่ทำรูปร่างเป็นสัตว์ต่างๆนะครับ แล้วคันนี้เนี่ยโอ้โหทำได้เหมือนฉลามมากๆนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตให้ B นะครับ กับคันนี้นะครับ สีเขียว Metal Flake ด้วยนะครับ เป็นสีเขียวมุกนะครับ ล้อก็สีเขียวรับกันดีมากเลยนะครับคันนี้คันต่อไปนะครับ Morris Mini นะครับ โอ้โห มาเจอคันที่เราใจอ่อนอีกแล้วนะครับ ชอบรถมินินะครับ แล้วก็สีเขียว Metal Flake นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้เห็นบ่อยนะฮะ อืม ให้เกรดอะไรดีครับ ให้ B บวกนะครับ คันนี้นะครับ ก็เป็นรถมินิที่สวยคันหนึ่งนะครับ แบบคลาสสิกนะครับ แล้วรถมินิส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบมีลายอยู่ตรงข้างประตูนะครับ แต่คันนี้เนี่ยเป็นคันที่ไม่มีลายนะครับ ทำให้มันไม่เหมือนกับรถคันอื่นๆทั่วไปที่มีออกมาก่อนนะครับ คันต่อไปนะครับ แค่หยิบขึ้นมาดูก็รู้สึกว่ารถคันนี้เจ๋งนะครับ สีแดงแล้วก็มีลายไฟนะครับ พอยิ่งไปอ่านประวัติเนี่ย โอ้โห ยิ่งเห็นความเจ๋งรถคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Corvette นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่น Gas Monkey Garage นะครับ ก็คือมี Garage แห่งหนึ่งนะครับ ทำรถคันนี้เนี่ยเป็นรถของจริงนะครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าให้ B บวกเหมือนกันนะครับ ด้วยความสวยเข้ากันระหว่างสีแดงกับตัวรถนะครับ คันนี้นะครับ สีเขียวนะครับ Metal Flake เหมือนกันนะครับ Nissan สามเจ็ดศูนย์ ซี นะครับ เป็น Nissan สองประตูนะครับ แต่ว่าทำไมสีเขียวเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากับรถก็ไม่รู้นะครับ เห็นแล้วดูแปลกๆนะครับ แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจคันนี้เท่าไหร่นะครับ โดยรวมๆนะครับ ก็เลยให้แค่ C บวกเท่านั้นเองนะครับ รูปร่างรถก็ไม่โดดเด่นนะครับ คือถ้าไม่บอกว่าเป็นรถนิสสันนี่ดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นรถอะไรนะครับ ก็นั่งเดาอยู่นานว่า เอ๊ะ รถอะไรกันแน่นะครับ คันนี้ คันต่อไปนะครับ Porsche ไนน์ วัน วัน จี ที ทู นะครับ คันนี้สีฟ้านะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ย ถามว่าสวยไหมก็ดูดีอยู่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันไปเหมือนกับรถรุ่นเดียวกันนะครับ ที่อยู่ในเกม Forza นะครับ ซึ่ง Hot Wheels ทำมาขายในแพ็คของ Forza นะครับ แต่ไม่มีสกรีนที่ข้างประตูเหมือนกับรถคันนั้นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยมันไม่ค่อย Exclusive ของแพ็คนี้เท่าไหร่นะครับ เลยให้คะแนนแค่ B พอนะครับ ถึงแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างดูดีนะครับ คันต่อไปนะครับ เป็น Pontiac จี ที โอ นะครับ เป็นรถแบบย้อนยุคนะครับ ตั้งแต่ยุคปี หกสิบ นะครับ คันนี้เป็นสีเขียว turquoise นะครับ ก็สีสวยนะครับ แต่ว่า อืม ผมไม่ใช่แนวที่ชอบรถย้อนยุคนะครับ ชอบรถแบบดูร่วมสมัยมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้อาจจะไม่ได้ให้คะแนนสูงนะครับ ก็ให้เป็นเกรด B เหมือนกันนะครับ โดยรวมๆเนี่ยรถสวยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าอาจจะไม่ตรงกับรสนิยมผมเท่านั้นเองนะครับ คันสุดท้ายนะครับ Formula Flashback นะครับ ต้องขอบอกตามตรงว่าไม่ค่อยชอบรถสไตล์ เอฟ วัน ที่เป็น Hot Wheels เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยจะเป็นคันที่ถูกใจน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าสีเหลืองตัดกับสีน้ำเงินนี่จัดว่าสวยเลยนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ ส่วนของล้อเนี่ยมีขอบสีเหลืองด้วยนะครับ ลงรายละเอียดดีมากเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ไม่ชอบนะครับ ผมก็เลยให้ ดี บวกนะครับ ว่าแหมถ้าเปลี่ยนเป็นรถคันอื่นได้ก็น่าจะดีนะครับ น่าจะถูกใจกว่านี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้เป็นรสนิยมส่วนตัวนะครับ คะแนนเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับคนอื่นนะครับ คุณอาจจะชอบรถแบบไหนคันไหนมากกว่าผม หรือว่าชอบน้อยกว่าผมก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ก็กดไลค์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะทำคลิปรีวิวแบบนี้มาให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ